หลังจากปล่อยให้เนื้อเดือดจักพัก ยายก็สิเอาบักแฟงใส่ อ่อมเนื้อใส่แฟงใส่ใบหอม ใส่ผักชีลาวใส่ใส่ผักแมงลัก <laughs> ผักอีตู่ ปล่อยไว้มันเดือดจักคราว ให้แฟงเขานั่นก่อน เร่งไฟขึ้น ปล่อยให้แฟงแฟงเดือดจักหน่อยก่อนพี่น้อง อ่อมเนื้องัวจ้า แฟงได้ที่ยายก็สิเอาใบหอมผักอีตู่ผักชีลาวใส่เข้าไป เอาเด็ดบ่เบิดก็มีพี่น้องเอ้ยว่าสิเฮ็ดเป็นใส่บาตรนำพี่น้องมื้อนี้วันพระพู้นเสียงฆ้องหุยๆแล้วพี่น้องเอ้ยวันพระจ้า น้ำมันน้อยยายก็สิเอาน้ำอุ่นใส่จักหน่อย เติมใส่จักหน่อย น้ำปลาร้าลง หลายเติบเดะพี่น้อง นี่ ก็บ่ซั้นมันก็บ่ บ่แซ่บ ผงชูรสลง เป็นตาแซ่บจ้า คนผักให้มันแตกกันพี่น้อง ทุกอย่างมันร้อนแล้วมันบ่อันนั้นดอก คนได้ พร้อมเสิร์ฟจ้า ตักไว้ไปใส่บาตรพี่น้อง ซิมก่อน ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง กับข้าวตอนเช้า พร้อมใส่บาตร พร้อมเสิร์ฟคนกิน